ผู้ว่าสั่งย้ายก็ ก็เชิญฟังนะคะและพบปะกับ พี่น้องชาวนาโยงเรียนเชิญค่ะ
ครับ ขอสวัสดี พี่น้องชาวอำเภอนาโยงที่ท่านครับผมมารอคิวซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกเดี๋ยวเรารอฉีดวัคซีนเสร็จไปแวะซื้อไข่ไก่ไปแวะซื้อน้ำมันข้าวสารน้ำตาลทราย เอามาลดราคาจังหวัดร่วมกับพาณิชย์จังหวัดได้เอาสินค้ามาลดราคาเรียนว่าเป็นวัคซีนที่รัฐบาลจัดสรรให้พวกเรานะครับเป็นเกราะป้องกันโควิดนะครับตอนนี้สถานการณ์ของจังหวัดตรังเราเนี่ย ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับงานอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่สิ่งที่ผมห่วงใยพี่น้องประชาชนก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มติดเข้ามาในครัวเรือน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีลูกเสี่ยงเยอะๆที่ติดเยอะๆเช่นกรุงเทพนะครับปริมณฑลในกรุงเทพหรือไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสงขลาตอนนี้สงขลายังติดเยอะ ในสามจังหวัดภาคใต้ก็ติดเยอะเพราะฉะนั้นพี่น้องเราถ้า ตอนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตนับณขณะนี้เนี่ย สิบกว่ารายแล้วของจังหวัดตรังส่วนใหญ่เป็นคนสูงอายุ และสืบดูคนที่เสียชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ฉีดวัคซีนณวันนี้ เมื่อคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าทั้งหลาย ในการป้องกันทั้งนี้ทั้งนั้นฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ในการได้เราต้องระวังต่อเนื่องไปล็อกในระดับกรุงเทพเพราะว่ายอดคนติดจาก สองหมื่น ตอนนี้ลดลงเหลือประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ลดลงทุกวันนะครับแต่ย้ำ พวกเราทุกคนว่ายอดลดลงแต่การจะตก มีเรื่องของโควิดอีกเรายังรอวัคซีนที่คิดว่ามันจะช่วยแก้เราได้จริงๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เรารณรงค์อยู่คือฟ้าทลายโจรพืชสมุนไพร
คุณลำ
นะครับเราก็ให้พี่น้อง
คุณบุญช่วยจันเมืองครับ
จ้อยหนูนุ่ม
คุณปราณีสุขครับ คุณวิจิตร สิงห์ล่าครับ คุณนน คุณประสิทธิ์คงแก้วครับ คุณลอย ราชดีครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งที่ป้า คุณปราณี กิจประเสริฐค่ะ เดี๋ยวนั่นทรายไปเลยกลองนุ้ย เออไปเลยกลองใหญ่เออกลองใหญ่ อ่าบ้านเลย เลยกับที่เลยไม่ต้องงั้นเราโยมไม่ต้องงั้นเลยที่ใดเลยเลย
ขยับมานิดนึงบังหน้า
ตามองกล้องหน่อย ตามองกล้องหน่อย ตามองกล้อง
คุณสงกรานต์ ปิงไกร คุณมโน ปิ่นสวัสดิ์ครับ